ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ กลับมาในเบรกนี้เนี่ยมาดูแนวคิดของคุณทักษิณชินวัตรบ้างก็ว่าใหม่ บ้างก็ว่าไม่น่าใหม่นะคะ กับการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนด้วยวิธีการซื้อหนี้ประชาชนเนี่ยออกจากระบบธนาคารทั้งหมด ซึ่งเขาบอกว่าจะดำเนินการผ่านบริษัท หรืออาจจะเป็นหน่วยงานเฉพาะกิจนะคะ โดยจะไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาล แต่จะเปิดให้ภาคเอกชนเนี่ยค่ะเข้ามาลงทุน แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยผ่อนชำระในจำนวนที่น้อยลง แล้วก็ปลดหนี้ให้สำเร็จได้
เนี่ยครับ
แนวคิดแบบนี้
เนี่ยคุณเกียรติ
ครับ
ในฐานะที่เขารุ่นน้องผมนะ
ครับ
เรียนสถาบันเดียวกัน
ครับ
ผมพลาดเลยนะ พอเขาบอกว่าเขาจะซื้อหนี้เสียมา
เป็นยังไงพี่
ผมบอกผมขอเปลี่ยนความรู้สึกเลยชื่นชมคุณทักษิณมาก
อืม
ที่ซื้อหนี้โดยใช้เงินของตัวเอง พออีก2 วันมาเล่นใช้เงินอย่างนี้เลยใช้เงินอย่างนี้คำถามผมจะถามคุณเกียรติต่อไปว่า
<laughs> ฮะ
แอนไม่เห็นเราเห็น ต้มยำกุ้ง เป็นไง
2540
ซื้อหนี้ราคาโอ้โหต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยไอ้คนอยู่ในวงการเนี่ยรวยเละ มันจะเป็นอย่างนั้นดีก็ว่ารวยเละเลยไอ้คนเจ้าของทรัพย์ไอ้เจ้าของอสังหารเจ้าของ หงิกกระลอกหมดอ่ะ
ใช่
จะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่าทำอย่างนี้
คือต้องกลับมาเนี่ยฮะว่าคุณทักษิณใช้คำพูดว่าไง เขาบอกซื้อหนี้ธนาคารนะพี่
ใช่
ไม่ใช่หนี้เสียนะ
ใช่
หนี้ธนาคารนะครับ
อันนี้ชัดเลยหนี้ธนาคารผมถึงบอกขอบคุณเลยสุดยอดเลยซื้อมาเป็นหนี้ตัวเองไง
เขาใช้คำนี้เลย เอา
แต่ก็บอกไม่ใช่
แล้ว หนี้ธนาคารเนี่ยณวันนี้ มันมีแค่ส่วนนิดเดียวซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของสำรอง
อืม
ซึ่งเป็นกติกาของธนาคารแห่งประเทศไทยในการกำกับดูแลธนาคารพาณิชย์
อืม อืมอืม อืม
นะครับ มันยังไม่ได้เป็นหนี้ที่ด้อยคุณภาพที่ ในสเกลซึ่งแบบใหญ่มาก
นี่เขาเรียก NPL ใช่ไหม
ใช่ฮะแต่ยังไม่มีวิกฤตพี่
อืม
แกพูดเหมือนประเทศมีวิกฤตแล้ว
ใช่
แล้วต้องไปเอาหนี้ธนาคารออกมา งงฮะ
นั่นแหละดิ
ถ้าคุณทักษิณเป็นผู้ถือหุ้นธนาคารผมก็เข้าใจนะ ช่วยธนาคาร
ช่วยธนาคารเนี่ย
นะฮะแต่มันไม่ใช่ไง
เออ เออ
คือเราเอาเงินใครอ่ะ
เออ
แล้วจะบอกโอ้ ไปนู่นไปนี่ก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นระบบเอกชนแล้วพูดไปพูดมารัฐมนตรีสองคนออกมาอวยตามด้วย
เออ
นะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเราคิดมานานแล้ว
เออ
นะฮะมี 2-3 ทางโทษพี่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไอ้ 2-3 ทางก็คือถ้ามันด้อยคุณค่าก็คือแยกทรัพย์สินออกมา
ใช่ ใช่
นะครับถ้าไม่งั้นก็ปรับโครงสร้างหนี้
อืม
ก็ลดหนี้ลดต้นลดดอก ไม่มีอะไรใหม่เลยพี่
ใช่หนี้ธนาคารเนี่ยผมฟังเลยเพราะผมชื่นชมเขาบอกว่าโอ้โหเขาใช้เงินส่วนตัวเขาซื้อหนี้ธนาคารอย่างนี้ต้องยอมรับนับถือเลยที่ไหนได้พออีกวันเดียวก็นั้นเอาเอกชนมาซื้อแล้วไอ้นี่หางโผล่แล้ว เออ
คือเวทีที่เขาไปพูด ก็คือพูดพบปะมวลชน
พบปะมวลชนคนเสื้อแดง
ใช่หาเสียง
นะครับที่พิษณุโลกถูก
ใช่ค่ะ
หาเสียงหาเสียง
ไหมฮะ ก็เขาสไตล์ของแกนี่ก็ขายฝันอยู่แล้วอ่ะพี่
อืม
ทุกเวทีที่ไปใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้ต้องกลับมาเนี่ยว่าไอ้ที่เขาไปพูดกันอย่างเงี้ยมัน ได้ไหม
อืม
หมายถึงว่าทำได้ไหมใช่ไหมคะ
ต รงกับที่แถลงไว้กับสภาไหมรัฐบาลเนี่ย
เออเนี่ยซื้อหนี้ธนาคารเนี่ยมีไหม เออ
ผมก็ไปไล่ดูนะพี่
เออเออ
ที่เขาแถลงกับธนาคารในเรื่อง นโยบายอันนี้คือนโยบายแรกเลยนะ
อืมอืม
จะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้
อืม
อืม
ไม่ผิดฮะปรับโครงสร้างหนี้ทุกคนทำอยู่แล้วเมื่อถึง
อืม
เวลาที่มีความจำเป็นในกรณีที่มีความจำเป็นทำอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ที่จะไม่ขัดต่อวินัยทางการเงิน
อืม
และไม่ทำให้เกิดภาวะภัยทางจริยธรรม
อืม
อ่ะให้อธิบายคำว่าภัยทางจริยธรรมหน่อยค่ะ
เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียก moral hazard
อืม
ก็คือพูดง่ายๆถ้าคุณไปอุ้มอ่ะ
อืม
คุณไปอุ้มเขาทั้งที่ไม่จำเป็นต้องอุ้มเนี่ย
ก็จะเป็นการสร้างนิสัยเสียให้กับประชาชนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สร้างนิสัยที่ว่าเอ้ยถ้างั้นก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้นะ
อืม
อา
เดี๋ยวรัฐบาลก็มาอุ้มเอง
เออ
อืม
นะ
ก็แบบชาวนาเราไงถึงได้แพ้เวียดนามอ่ะเอออืม
ก็ คิดไป นะฮะ ก็อันเนี้ยมันก็มีก็จำนำข้าวเจ๊งไปเท่าไหร่
เออ
นะครับแล้วโกงกันเท่าไหร่
เออแล้วก็คนที่ทำความเสียหายออกมาเดินเล่นละ
แล้ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้หมดไปเท่าไหร่
เออโจรกระจอก
โจรกระจอก
เออเออ
เห็นไหมฮะ
นี่ไงโจรกระจอกเออ
ทั้ง
ตกลงโจรกระจอกหรือคนปราบกระจอกวะเนี่ยกูยังงงๆนะเนี่ย
ไม่ต้องงงพี่ ผมว่าชัดนะ
<laughs>
ว่าอะไรกระจอกแน่ทีนี้ หมดเงินเนี่ย2โครงการนี้หมดเงินไปล้านล้านนะพี่
มันเป็นล้านๆเลยฮะ
หมดกับประเทศและเรา รุ่นพวกเราทุกคนวันนี้ ช่วยจ่ายหนี้คืนนะครับ
อืมใช่
ถ้าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำงานของรัฐบาลเนี่ยแล้วเขารับผิดชอบนะฮะผมไม่ว่าเลยนะ
อืม
ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เนี่ยฮะ
แล้วไอ้บรรดาที่บอกว่าเขาต้องใช้ค่าเสียหายเนี่ยไม่มีเรียกใครได้สักคนนะครับแต่ละคนแต่ละคนนี่โอ้โหยังติดรัฐอีก40,000 ล้าน50,000 ล้านแต่ก็รัฐก็ไม่เรียกนะ
ในที่แถลงไว้เนี่ยฮะจะดำเนินนโยบายผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐก็คือธนาคารในกำกับ
อ๋อ
ธนาคารพาณิชย์
อืม
และ บริษัทบริหารสินทรัพย์
อืม
ก็ของเดิมไหมอ่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะ
อืม
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยในแง่ของสภาพหนี้เนี่ย มันประมาณ 90% ของ GDP 89% ณ วันนี้
ค่ะ
นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เคยมีอยู่ช่วง 70 80 80 80 90 นะครับ น่าตกใจไหม ทั้งประเทศทั่วโลกทุกประเทศทั่วโลกณวันนี้หนี้เพิ่มฮะ
อืม
เพราะเศรษฐกิจมีปัญหา
ค่ะทั้งโลก
แล้วยิ่งอเมริกามาแนวทางนี้ยิ่งกระทบใหญ่
โอ้ลุยทัวร์เลย
สงคราม รัสเซียยูเครนทำให้ราคาน้ำมันขึ้น
เออ
นะครับ อันนี้ก็กระทบทั้งทั่วโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าแปลกใจไหมว่ามันขยับขึ้นเล็กน้อยเนี่ยจาก 80 เป็น 90 ไม่ตกใจฮะ
อืม
ไม่ใช่บอกวันนี้มัน 80 แล้วไปนู่น 200 แล้วไอ้อย่างนี้ไม่ใช่
อืม อ่า
อืม
โอเคไหมครับเพราะเรา
ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจหลายคนตกใจนะ พอคุณทักษิณพูดอย่างนั้นอะ นึกว่าประเทศมีวิกฤตเศรษฐกิจแล้ว
ใช่
อืม
มันไม่ใช่
ซื้อหนี้ธนาคารเลย
แล้วธนาคารไอ้หนี้ธนาคารไม่บอกด้วยว่าเป็นหนี้เสียหรือหนี้ดี
อืม
เออ
อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่
บอกแค่ว่าหนี้ประชาชน
หนี้ธนาคาร หนี้ประชาชน
จากธนาคาร
งั้นมาเอาหนี้ผมไปด้วยแล้วกันนะ
เออดีไม่เลวนะ
นะไม่ใช่ไม่มีมี
เออ เออ
นะครับ แสดงว่ายังมีเครดิตอยู่นะยังกู้ได้ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็มัน ผมโวยกกต.อีกนะพี่
อืม
กกต.นั่งเฉยๆได้ไงเนี่ย
อืม
ใครก็แล้วแต่มาพูดในนามรัฐบาลเฉยเลยนะ
อ๋อ
แล้วไม่ตรงกับนโยบายที่แถลงกับสภาเนี่ย
จ้า
อืม
เออ
โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้น moral hazard เกิดขึ้น
เออ
อืม
จริยธรรมเนี่ย ปัญหาภัยทางจริยธรรมเกิดขึ้นเพราะพรรคการเมืองไม่ทำตามที่พูด และไอ้ที่พูดยังไม่ได้ทำ
เออ
อืม
แล้วกกตเขาไม่กลัวคุณเกียรติหรอกครับถ้าไปว่าเขาก็บอกว่าผมมาจากจังหวัดอะไรครับ มาจากจังหวัดอะไรครับพี่พอบอกว่า <laughs> มาจากที่มีมอเตอร์จีพีนะก็สวัสดีพี่ไปเลย
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เขามาจากจังหวัดนั้น
อ๋ออันนั้นสายสีอะไรน้ำเงินเหรอฮะอ๋อ
เขาบอกน้ำเงินอะไรไม่รู้แต่ไอ้เลขากกตเนี่ยไอ้แหวงหัวตั้งนะมาจากนี่เลยบุรีรัมย์
นะ โอ้ เอาไม่เป็นไรพี่ คนในแต่ละจังหวัดมีดีและไม่ดี
มา
<laughs>
จากจังหวัดเนี้ยDSI ยังถอยเลย <laughs> แล้วคุณจะเอาอะไรมาเหลือ
เออใช่ไหมเออ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้จะตีกันนะเขาไม่ได้บอกว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครวะมึงรู้ไหมกูมาจากบุรีรัมย์โอ้โหฝั่งโน้นหนีกันไม่ฟังเสียงเลยโห
เออ เออ หัวหดเลยนะเออประเทศเราเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนะพี่
เออบ้าจัง
แต่มันก็กลับมาประเด็นว่าอยู่ดีๆเนี่ย โพร่งออกมาเนี่ยหนึ่งคุณคือใคร
เออ
นะคุณพูด
อืม
เหมือนกับคุณแถลงนโยบายรัฐบาลเลย
เออ
อันที่สองก็คือว่า ไอ้สิ่งที่คุณพูดอะไม่อยู่ ใน นโยบาย
อืม
ที่แถลงต่อสภาและไม่ได้อยู่ในนโยบายที่หาเสียงไว้
อืม
ถ้าไม่ได้อยู่ไม่สามารถทำได้เหรอคะ
ต้องดูครับต้องกลับมาดูว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะทำจะมีผลกระทบอะไรไหม
เออเนี่ย
อืม
นะฮะ งั้นตรงนี้เองแต่เรายังไม่ได้บอกนะว่ารัฐบาลจะทำ
อืม
แต่เห็นไหมฮะคุณทักษิณออกมาพูดเนี่ยคนมาตอบรับนี่สองคนเลยนะ
อืม <chuckles> รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วย
สองพี่ชัยเลยฮะ รัฐมนตรีคลังด้วย
คลังใช่ค่ะ
คลังกับพาณิชย์
อื
ออกมาพูดเลย
ม
เออชื่อเดียวกันใช่ไหมคางกับปานิไอ้คนหนึ่งหัวเหมือนปลาโลมาอีกคนหนึ่งเหมือนคนป่วยลิงป่วย
บอกคิดไว้นานแล้วชื่อเดียวกัน นะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ย มันประเทศเราคืออะไรครับพี่
อืมอืม
ก็คือคนที่ควรจะอยู่ในคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยที่ต้องทำหน้าที่ไม่พูด
อืม อืม
ไอ้คนที่พูด คือพ่อ
ไม่มีตำแหน่ง
อืม
ไม่มีตำแหน่งนะครับแต่ทุกคนล้อตามหมดเกลี้ยงเลย
เออ เด้งรับเลยเด้งแบบหมูเด้งเลยเด้ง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 เลย
ใช่ใช่
อย่าบอกว่าผมเป็นคนวิจารณ์อย่างนี้นะ
เออ
ต่างประเทศทุกคนที่ผมเจอเนี่ยเขาวิจารณ์อย่างนี้
เออ ใช่
ก็บอกเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะครับคนที่ควรพูดไม่พูดคนที่ไม่ควรพูดพูด
เออ
แล้วสิ่งที่พูดไม่ตรงกับที่หาเสียง
เออ
สิ่งที่หาเสียงไว้แล้วกกต.นั่งเฉย
เออ
อืม
ๆนะฮะ
เออ
ตรงนี้ผมว่าเรื่องใหญ่
อืม
อืม
แล้วสื่อเองแทนที่จะถามว่าเฮ้ยคุณเอาตรงไหนมาทำคุณทำได้ไง
เออเออ
ไม่ตรงกับที่หาเสียงไว้
เออ
อืม
ไม่นะสื่อส่วนใหญ่ก็บอกเฮ้ยคุณจะทำเมื่อไหร่
เออ
อืมใช่
คุณจะทำวิธีไหน
ใช่ค่ะใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าทุกคนในสังคมเนี่ยต้องช่วยกันก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้
อืม
อืม
นะครับ กลับมาเนี่ยไอ้หนี้ครัวเรือนเนี่ยเราอยู่ที่90กว่าเนี่ย แต่สิ่งที่แกไม่พูดถึงเลยนะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นวิกฤต ของประเทศไทยคืออะไรพี่รู้ไหม
อะไรครับ
หนี้นอกระบบครับ
โอ้โห
อืม
มันเป็นสัดส่วนของ รายได้ของทั้งประเทศเนี่ยสูงนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่มีตัวเลขที่แม่นยำณวันนี้แต่บางคนบอกว่าไอ้เศรษฐกิจนอกระบบของเราเนี่ย เศรษฐกิจนอกระบบก่อนนะฮะ 30-40% ของรายได้ทั้งประเทศเลย ซึ่งเยอะมากนะ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่บางประเทศอย่างเช่นบราซิลเนี่ยเกือบเท่าตัว
อืม
นะครับแต่เขาแก้เขาพยายามแก้ไอ้ของเราเนี่ย
อ๋อ
ถ้าพูดถึงหนี้นอกระบบเนี่ย มันผิดกฎหมายทั้งสิ้นเลยนะฮะ
อืม
แล้วมันแก้ไม่ยากด้วยพี่
อืม
ยังไงแก้ยังไงอะคะ ที่ว่าไม่ยาก
ถ้า ผมกลัวเนี่ยเพราะทุกครั้งเนี่ยพอผมพูดบางเรื่องไปนะฮะเขาก๊อปพี่เขาเอา
อืม
อ๋อ
ไปทำแล้วทำผิดนะฮะ
อืม
อืม
ตอนนั้นผมพูดเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ ลงละเอียดยิบเลยครับ อีก็ไปทำฮะ
เออ
กลายเป็นเขตปกครองพิเศษเลยพี่คนละเรื่องเลยเขตเศรษฐกิจพิเศษในภายใต้องค์การการค้าโลกมัน มีแนวของมันอยู่
เออ
เขต
แต่เรื่องหนี้อ่ะ
เขตเศรษฐกิจพิเศษก็อย่างเช่น EEC อย่างนี้ใช่ไหมคะที่
อันนี้เป็นส่วนเป็นอันหนึ่งแต่ที่ผมตอนนั้นที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นกลุ่มจังหวัดทั้งหมด 55 จังหวัดนะฮะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปทำจนเพี้ยนเลยฮะจนเจ๊งอ่ะมันกลายเป็นเขตปกครองพิเศษซึ่งมันไม่ได้
ค่ะ
นะครับแล้วมันไม่ได้สิทธิ์
อืม
ที่ยกเว้นภาษียกเว้นอะไรมันไม่ได้นะครับ
อือฮึ
เอาละ พอกลับมาเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
ถามว่า ไม่ต้องใช้เงิน เอานอกระบบมาอยู่ในระบบ ทำได้ครับ
อืม
อืม
ทำได้เลยด้วย
อืม ทำยังไงฮะ
ไม่บอก
ทำให้มันอยู่ในระบบอะ
เออเออเอาทำก็นอกให้อยู่ในระบบไงเออ
แล้วไม่ต้องใช้ตังค์ด้วยพี่
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะ
นอกระบบวันนี้มันผิดกฎหมายทั้งหมด
ใช่
แต่ ทุกคนรู้หมดว่าจะไปที่ไหนที่จะไปกู้นอกระบบ
เออ เออใช่
เป็นไปได้ไงพี่
เออใช่และ
ประเทศไทยแน่มากเลยนะ
เออแล้วทุกระดับเลยนะกู้ดอกเบี้ยรายวันไปนอกระบบหมดนอกระบบหมดเออ
มีหมดเลย มีหมดเลย
ก็สมัยก่อนก็จะแปะอยู่ตามตู้โทรศัพท์สาธารณะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะสมัยนี้ก็จะเป็นเหมือนใบปลิวมาเสียบไว้แถวบ้านอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะแล้วมันมีก็ผมก็เคยช่วยคนที่เขาเป็นหนี้นอกระบบนะ น่าสงสารนะครับ เจอดีก็ดีไปนะครับเจอไม่ดีก็คือรุนแรงนะครับ
อืม
อืมที่เราเห็นข่าวกัน
ทั้งข่มขู่ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
ฟันแทงต่างๆ
ซึ่งมันจัดระเบียบได้พี่ จัดระเบียบได้ไม่ยากเลยครับแล้วไม่ต้องใช้เงิน
อืม
งบประมาณด้วย ยืนยันนะ
อืม
ไม่ต้องใช้เงินงบประมาณ นะครับ แล้วจะเป็นคุณ
อืม
อย่างยิ่ง กับประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบอยู่
อืม แล้วถ้าย้อนกลับไปนโยบายในรัฐบาลของคุณเศรษฐาอะคะที่มีฝ่ายปกครองใช่ไหมคะมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยมีตำรวจอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ อันนี้ ย้อนไปทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันมีคนพยายามที่จะแก้ นะครับ ตั้งแต่ ยุค มันมีทั้งระบบตั้งนาโนไฟแนนซ์
อายุคพลเอกประยุทธ์
ปิโก้ไฟแนนซ์ พวกนั้นเนี่ยก็เดินไปได้ระดับหนึ่ง ลดปัญหาได้ระดับหนึ่ง แต่หลักคิดเนี่ย ยังยอมให้ ไฟแนนซ์ลักษณะนี้ ดูแลความเสี่ยงตัวเองซึ่งสูงกว่าการกู้สถาบันการเงินถูกไหมฮะเพราะมีเครดิตบูโรมีอะไรเยอะแยะความน่าเชื่อถือมีทรัพย์สินมีไปตะได้ ก็กลายเป็นว่าให้ใช้ดอกเบี้ยสูงได้
ใช่
ตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องกลับไปคิดใหม่ นะฮะเรื่องนโยบายดอกเบี้ยเนี่ย มันต้องไม่ใช่สูงจน ไปทดแทนชดเชย ทรัพย์สินที่ไม่มี นะครับ
อืม
ในหลายประเทศผมยกตัวอย่างให้แล้วกันนะฮะของประเทศไทยเนี่ย ต้นทุนการเงินจากสถาบันการเงินของเรานี่สูงนะฮะ ผมไปออก แบงก์การันตีพี่
อืมอืม
เหมือนอะไรอ่ะเป็นใบ จากธนาคารค้ำประกันหนังสือค้ำประกันธนาคาร
อืม
พี่รู้ว่าประเทศไทยคิดค่าฟรีเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
2.5%
อืม
ต่ำสุดเลยต่ำสุดคือเอาเงินไปฝาก
อืม
เต็มจำนวนนะ1 ล้านออกใบให้1 ล้านวางไว้เลย
อืม
คิด 1.5%
อืม
รู้ไหมครับในประเทศเช่นแคนาดาเมื่อกี้พี่พูดถึงแคนาดา
อืม ใช่
นะครับ 0.3 ฮะ
โอ้โห
เพราะมันไม่ต้องมีต้นทุนไงพี่กระดาษใบเดียวอ่ะ
เออ เออ
กระดาษใบเดียวอ่ะ
อืม
แต่เขาดู 0.3 แล้วไม่ได้ดูเรื่องค้ำประกันด้วยนะเขาดูกระแสเงินสดของบริษัท
มา อืม อืม
เหมือนว่าธนาคารเอากำไรเยอะไปอย่างนี้ไหมคะ
ก็ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องกลับไปเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยในการกำกับดูแลนะฮะ
อืม
มันเป็นเรื่องของการแข่งขัน การแข่งขันมันเยอะไม่พอก็ฉวยโอกาสได้ นะฮะ
อืม
ก็ต้องไปกำกับ แล้วเรื่องเหล่านี้แก้ได้ไหมแก้ได้
อืม
นะครับลดต้นทุนได้ไหมได้ เราเคยคุยกันในรายการนี้ เรื่องดอกเบี้ยและส่วนต่างดอกเบี้ยใช่ไหม
อืมใช่ใช่ดอกเบี้ย
ของเรามันสูงสุดแล้วในเอเชีย
ใช่ ใช่
แล้วนี่คือต้นเหตุที่เป็นภาระหนี้ให้ประชาชนมันสูงเพราะ
ใช่
อืม
ดอกเบี้ยเราสูง
อือฮึ
ส่วนต่างดอกเบี้ยเราสูง
ฝาก 0.25 กู้9
อืม
ประเทศอื่นในภูมิภาคนี้
เออ เออ
อยู่ที่ 3% ทำไมเราอยู่ที่ 7% 8% ตรงนี้ฮะอันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะตรงๆเลยนะ
8%
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ทำ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นเหตุของปัญหาเรื่องหนี้เรื่องภาระหนี้สินที่มีอยู่
อืม
มันโยงหลายเรื่องมาก
อืม
ไม่ใช่บอกว่ารัฐบาลกูไปเอาหนี้มาเลย
อืม
มาจัดการเอง
อืม
แล้วประชาชนไม่ต้องมีวินัยแล้วคราวนี้
เออ
ถ้าจะเสียหายเดี๋ยวรัฐบาลเดี๋ยวก็เลือกพี่
อืม
อืม
เขามาช่วยนะฮะแล้วพี่เขาพอจนตรอกพี่เขาก็ไม่อยู่ประเทศไทยนะฮะ
อืมใช่พี่เขาไปก่อนแหละ
คือมันไม่ใช่ไงครับ ตรงนี้ฮะผมอยากให้ทุกคนพยายามช่วยกันทำความเข้าใจให้ประชาชนเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่ปล่อยให้ มันพูดง่ายฮะสิ่งเหล่านี้มันพูดง่ายเหมือนฟังดูดีนะพี่แต่ไอคนที่เป็นหน่วยงานกำกับไม่พูดอะไรเลย
อืมใช่ ใช่
ไอ้นี่น่าตกใจ
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้น ถ้าถามเรื่องนโยบายซื้อหนี้เสียของซื้อหนี้ของคุณทักษิณเนี่ยมุมของท่านเกียรติก็คือไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ
เรายังไม่ได้มีปัญหาหนี้เสีย ล้น
อืมอืม
นะครับเราหนี้ขยับสูงขึ้นหนี้ครัวเรือน แก้ที่ไหนฮะเริ่มแก้ส่วนต่างดอกเบี้ยได้ไหม
อันนี้ keyword หลักเลย point หลักเลย
ใช่เลย ลดส่วนต่างดอกเบี้ยหนี้ลงไหมลง
รัฐบาลทำได้เลยรัฐบาลมีตั้ง6แบงก์อ่ะ
ทันที นี่ไง
6แบงก์ใหญ่ๆนั่นเลย
ทำไมไม่นำร่องทำไมไม่นำร่องให้ความเป็นธรรม
ออมสินอย่างเงี้ย เออ เออ
ให้เราแข่งขันได้ให้เอกชนไม่ต้องมีภาระเยอะ
อืม
เห็นไหมฮะ
ถ้าเราทำแบบนั้นหมายถึงรัฐบาลอะนะคะทำแบบนี้นำร่องอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
แบงก์แบงก์อื่นๆแบงก์เอกชนนี่เขาจะตามไหมคะหรือว่ามันกลายเป็นว่าประชาชนเนี่ยจะมาเป็นลูกค้ากับแบงก์ที่รัฐบาลนำร่องน้อยหรือมากกว่าอะคะ
มากกว่าอยู่แล้วครับแต่เป็นผมผมก็ดีใจนะ
อืม อา
ต้องทำความเข้าใจครับ ผมว่าแบงก์ เรื่องนี้ถามว่าธนาคารกลุ่มธนาคาร สมาคมธนาคารไทยรู้ไหมรู้ดีมาก
อืม
แล้วรู้ด้วยว่าเป้าหมายเนี่ยของประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้หรอกครับถ้ามันแข่งไม่ได้
อืม
แต่ตราบใดที่รัฐบาลยังงองแงงงองแงงแล้วไปแก้ผิดจุดผิดที่ผิดทางเนี่ย
อืม
ก็ทำของเขาไปเรื่อย
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยนำร่องแต่ก็น้อยนะคะ
ถูกไหมครับ
0.25 ก่อนหน้านั้นน่ะค่ะ
กี่บาทครับคุณแอนไอ้ 0.25 ที่มาโฆษณากันเนี่ยมันกี่บาทฮะ มันไม่ใช่ไงฮะ คือมันไม่ใช่หนี้ของเขาอ่ะมันเป็นหนี้เอางั้นเอาไป10,000แล้วกันฟังดูดีเหมือนเอาไปเอาแค่ประชาสัมพันธ์ให้คน รู้สึกดีว่าทำแต่มันไม่ใช่มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นทางเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มด้วยดอกเบี้ย
อืม
ส่วนต่างดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับที่ต้องแข่งได้
อืม
ที่ต้องเป็นคุณ ไม่ใช่ณวันนี้ เราทุกคนประชาชนทุกคน และ ภาคธุรกิจทั้งหมด ยิ่งตัวเล็กยิ่งจ่ายดอกเบี้ยเยอะ พอตัวใหญ่มีกำลังต่อรองเยอะไปเจรจากับธนาคารได้ทุกทีเลยครับลดดอกเบี้ย
อืม อืม
มันสวนทางไหมคุณแอน
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ มันสวนทางนะฮะ งั้นตรงนี้เองเนี่ยผมก็อยากให้ คนอย่างคุณทักษิณเนี่ยกลับมาแก้ปัญหา
ให้ตรงจุด
ให้ตรงจุดที่ต้นเหตุ
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่พูดอย่างนี้เพราะมันพูดเหมือน มันเหมือนหาเสียงทุกทีเลยอ่ะ
ถามตรงๆเลยว่าอันเนี้ยมันคือการขายฝันไหมคะ
ก็หลายคนเขาก็ใช้คำนี้นะฮะ
ไม่ถูกครับ
อืม
คือเขาไปที่ไหนเขาก็มาพูดในลักษณะนี้นะครับ เอาผมยกตัวอย่างอีกอันแล้วกันนะ คืออยู่ดีๆพรรคการเมืองบอกจะเอาเงินไปแจกเงินดิจิตอล
เออ
แต่เด็กอายุ16ได้แล้ว
เออ
มันเป็นไปได้ไงฮะ หลายประเทศเขาจะมองเลยนะฮะทันทีเลยนะครับ
แล้วเขาเด็กพวกนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานนะยังต้องเอาตังค์พ่อแม่อยู่
ถูก ถูก
แล้วคุณเอาตังค์ไปให้ลูกเขา
ถูก ที่อื่นเขาตีความนะ
อ่า
ได้นะในเคสลักษณะใกล้เคียงอย่างนี้คือเอาเงิน
อ่า
ภาษีไปซื้อเสียงล่วงหน้า
เออใช่
มันก็เข้าใจอย่างนั้นได้
ใช่ใช่
อืม
แล้วทำไมฮะทำไมกกต.เฉยเลย
ก็มาจากบุรีรัมย์ครับ
ก็ไม่ใช่พี่ ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นให้บุรีรัมย์เป็นเมืองหลวงไหม
<laughs> ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเอาเขามีแต่ย้ายแล้วเออ
มันไม่ใช่นะ แต่มันไม่ได้ฮะประเทศไทยเราเจ๊งไงฮะพี่
อืม อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มันต้องกลับไปว่าไอ้ทุกคนมันต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องทำหน้าที่
อืม
อืม
นะคุณแอนถ้ามีบัตรเครดิตเคยใช้บัตรเครดิตในต่างประเทศไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เอาเหรอ
ไม่เคยใช้ที่ต่างประเทศ <chuckles>
พี่บรรณวิทย์เคยนะ
ก็บ่อย <laughs>
ทราบไหมครับว่า พี่ไปจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ใช่ไหมเขาเรียกเก็บเป็นเงินดอลลาร์ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
แต่ทันทีที่เก็บก็จ่ายอัตราแลกเปลี่ยนสูงสุด
ใช่
ของวันนั้น
ใช่
ไม่มีต้นทุนอะไรมากกว่านั้นเลย
ใช่ใช่
แล้วทำไมต้องคิด 2.5% นะ
เออเออทำไมต้องคิด 2.5%
ประเทศอื่นไม่มีนะ
เออ
โอ้โหนี่ไทยเราทุกอย่างเลยนะ
ทำไม เขาบอกว่าตอนแรกผมก็ถามว่าผมถามนะผมโทรไปถามผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนหนึ่งเลย
อ่า
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ เป็นไปได้ยังไงคุณคิด 2.5% ทั้งที่มันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย
แล้วได้รับคำตอบไหมคะ
เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่โทรมาอธิบายให้ฟัง <laughs> นะฮะซึ่งมันไม่ใช่ฮะสิ่งที่เขาอธิบายก็คือเหมือนกับว่า บัตรเครดิตเหล่านั้นต้องไปซื้อ ล่วงหน้า
อืม
อัตราแลกเปลี่ยน มันไม่ใช่ในทางปฏิบัติมันไม่ได้ทำอย่างนั้นไงฮะ
อืม
มันเปลี่ยนได้อัตราแลกเปลี่ยนที่สูงที่สุด
อืม
ที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับสถาบันการเงินอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แล้วพี่ยังคิด 2.5% ค่าอะไรอะพี่
เพราะ
ค่าสแตมป์เหรอ
ฉะนั้นก็เลยไม่แปลกใจเลยที่โควิดเนี่ยก็กำไรยังอู้ฟู่อยู่ <chuckles>
เอางี้กลับเนื้อกลับตัวทีฮะ
อืม
กลับมาดูซิว่าประเด็นไหนที่ประเทศไทยแข่งไม่ได้
เออ
เน้นสร้างรายได้ไม่ใช่ เพิ่มรายได้ไม่ใช่เพิ่มรายจ่าย
อืม อืม
โอเค
อืม
สร้างรายได้ ไม่ใช่เพิ่มรายจ่าย สร้างความเก่ง นะฮะสร้างความเก่ง ไม่ใช่ลดภาระให้เขาพึ่งพา
อืม
อืม
อ่า
ชัดเจน
ใช่ฮะเพราะตอน
ดีไหม
ค่ะ
นี้ทุกอย่างพึ่งหมดชาวนาก็ต้องพึ่งชาวสวนก็ต้องพึ่งค้าขายก็ต้องพึ่ง SME ก็ต้องพึ่งแล้วมีอะไรบ้างที่มันไม่พึ่งการช่วยเหลือจากรัฐแล้วรัฐมันจะไปเอาตังค์จากไหนมา
มันไม่มีทางฮะไม่มีประเทศไหนทำได้
เออ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เขามีแต่พยายามให้ประชาชนเข้มแข็ง
อืม
พยายามให้ธุรกิจเข้มแข็งแล้วก็แข่งกับคนอื่นได้
ค่ะ ชัดเจนนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเกียรติ สิทธีอมรมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้าเรื่องของผลกระทบกับกรณีการส่งอุยกูร์เนี่ยยังเป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้ากับทางคุณกนวีสืบแสงนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปพักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากกด ฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ พักกันครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ